สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาเรียนเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีที่2นะคะ ที่เป็นผลต่างกำลังสองนะคะ โอเคเนาะก่อนอื่นนะคะครูมีหลักการจำง่ายๆเลยนะคะครูให้นหนูเนี่ยแทนพจน์หน้าโลลิงเนี่ยแทนพจน์หลัง ถ้าสมมุติว่าพวกเราเห็นพหุนามนะคะ ที่มันยกกำลังสองแบบนี้ ก็คือเรามาลบกัน เขาเรียกผลต่างกำลังสอง ให้จำแค่สูตรสูตรเดียวนั่นก็คือสูตรนี้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง ถามว่าหลายคนครูเอาหน้าลบหลังขึ้นก่อนได้ไหมคะ ได้นะคะ สลับกันได้หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะการคูณสามารถสลับที่ได้เนาะ แค่นี้ทีนี้ไปลองทำแบบฝึกหัดเลย แบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 5.4 นะคะ ในหนังสือเรียนม.2 นะคะ ข้อแรกนะคะจะเห็นว่าตรงนี้ยกกำลังสองละ มีการลบด้วย และเลข1ตัวนี้เราสามารถทำให้เป็นกำลังสองได้นะคะ ก็คือ1ยกกำลังสอง เพราะ1ยกกำลังสองคือ1คูณกัน2ครั้งแล้วเท่ากับ1เราก็จะได้เลยว่าหน้าของเราเนี่ยคือ x หลังของเราเนี่ยคือ1สูตรเราคืออะไรนะ หน้าบวกหลังใช่ไหมคะ คูณกับหน้าลบหลังค่ะ ผ่านแล้วข้อ1ง่ายมาก ต่อไปข้อที่2นะคะ นี่ มีกำลังสองแล้วมีเครื่องหมายลบด้วยแปลว่าต้องอยู่ในเรื่องของผลต่างกำลังสองทีนี้16ตรงนี้เราสามารถทำเป็นกำลังสองได้ทุกคน หาตัว2ตัวมาคูณกันแล้วเท่ากับ16นะคะนั่นก็คือ4ใช่ไหม4คูณ4เป็น16นั่นก็คือ4ยกกำลังสองเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเนาะก็ได้เป็น4ยกกำลังสองลบกับ x ยกกำลังสอง จะได้ตรงนี้คือหน้าและตรงนี้คือหลัง แล้วก็ตามสูตรเลยก็ได้หน้าบวกหลังนะคะ คูณกับหน้าลบหลัง นี่ เนาะต่อไปค่ะไปดูข้อ3เราสามารถทำให้เป็นผลต่างกำลังสองได้นะคะ ตัวแรกได้แล้วหน้าได้แล้ว ต่อไปหลังตรงนี้64คูณกัน2ตัวได้64นั่นก็คือ8 8คูณ8เป็น64นะคะ ก็ยกกำลังสองเลยก็8ยกกำลังสองก็จะได้เป็นหน้าคือ x หลังคือ8ก็จะได้หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง เนาะง่ายมาก เนาะสำหรับข้อที่3ต่อไปไปดูข้อที่4ค่ะ ข้อที่4นะคะเราสามารถทำให้เป็นกำลังสองได้ตรงนี้144เนี่ย ก็หาตัวมาคูณ2ตัวนะคะเราได้114ก็คือ12คูณกับ12ก็คือ12ยกกำลังสองนั่นเอง ก็จะได้หน้าคือ x หลังคือ12ตามสูตรเลยค่ะก็เป็นหน้าบวกหลังนะคะคูณกับหน้าลบหลัง ต่อไปค่ะข้อ5นะคะข้อ5นี่ตรงนี้สามารถทำเป็นกำลังสองได้ค่ะ225ก็คือ15คูณกัน2ครั้งก็ได้เป็น15ยกกำลังสอง ลบกับ x ยกกำลังสอง นะคะเรื่องกำลังสองพวกเราน่าจะคล่องตั้งแต่เรื่องรากที่2แล้วนะคะครูจะไม่ได้ไปทวนอยู่ตรงนั้นนะให้ทุกคนลองไปฝึกดูนะตรงนี้ก็ได้เป็นหน้าเป็น15หลังเป็น x ก็ได้เป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังง่ายมาก นี่ โอเคต่อไปค่ะข้อ6นะคะตรงนี้สามารถทำเป็นกำลังสองได้นะคะก็คือ361จะเห็นว่ามันเป็นตัวเลขที่มันค่อนข้างที่จะแบบเยอะแล้วครูคะครูมีวิธีการไหม361เนี่ยเราสามารถทำเป็นกำลังสองได้ยังไงเอ่ยทุกคนดูนี่นะ361อันนี้แอบทดดีกว่าเดี๋ยวครูขอทดไว้ข้างๆนะคะ361ตรงนี้มันเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับ400ถูกไหม เพราะว่าทำไมครูถึงเลือก400เพราะว่ามันเป็นตัวเลขกลมๆไงคูณกันง่ายก็คือ20คูณกับ20นะคะก็คือ20ยกกำลังสองนั่นเองเนาะทีนี้ ลองมาดูอีกตัวเลขหนึ่งที่มันถัดจาก20ก็คือ19คูณกับ19ดู คือเราไล่ลงมาเพราะว่าเราสนใจ361ซึ่งมันมีค่าน้อยกว่า400เราก็ไล่ลงมาแบบนี้ นะคะก็ลองคูณดูนะคะ19คูณกับ19 9 9เป็น81เขียน1ทด8 9 1เป็น9บวกกับตัวทด8เป็น17เติม0อันนี้เป็น9อันนี้เป็น1ก็รวมกันเป็น1 16ทด1ก็เป็น3นี่จะเห็นว่า19คูณ19คือ361นี่เราได้ละ19คูณ19เนี่ยมันคือถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังคือ19ยกกำลัง2เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ19ยกกำลัง2เนาะประมาณนี้สำหรับข้อ6ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ใช้ความรู้ในเรื่องของสูตรของเรานี่สูตรของเรา ก็เป็นหน้า บวกหลังคูณกับหน้าลบหลังเนาะประมาณนี้ สำหรับข้อ6ต่อไปค่ะไปดูข้อที่7เลยค่ะข้อที่7นี่เราก็ทำเหมือนเดิมอันนี้คือ x กำลัง2ลบ625น่าจะเป็นตัวเลขที่พวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครูว่า625มันคือ25ยกกำลัง2หน้าก็คือ x หลังก็คือ25ก็จะได้เป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังถ้าใครยังไม่คล่องนะคะสามารถใช้วิธีการถอดรากซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราได้เรียนมาแล้วตอนเทอมหนึ่งซึ่งเนี่ยมันคือการถอดรากอะ ถ้าใส่รากเข้าไปแล้วยกกำลังสองมันก็คือ625นี่แหละดังนั้นเราหารากที่2ของตัวที่เราต้องการ ต้องการอ่ะ อย่างเช่น 625 ใช่ไหมรากที่ 2 625 ก็คือ 25 อย่างเงี้ย 25 ยกกำลังสองก็เป็น 625 เราก็ใช้วิธีการถอดรากก็ได้นะคะ ซึ่งการถอดรากก็อาจจะเป็นหาตัวมาคูณหรือเป็นการแยกตัวประกอบอย่างเงี้ย แยกตัวประกอบได้นะคะ เนาะ ต่อไปเลยค่ะ ไปดูข้อที่ 8 เลย ข้อที่ 8 นะคะ ก็ทำเลยก็จะเป็น x กำลังสองลบ 900 นะคะ 900 เป็นตัวเลขกลมๆ ตัวเลขกลมๆก็คือ 30 คูณกับ 30 นั่นคือ 30 ยกกำลังสองนั่นเอง ก็ตามสูตรเลยค่ะ หน้าคือ x หลังคือ 30 ก็เป็นหน้าบวกหลังนะคะ คูณกับหน้าลบหลัง ตอบแล้วสำหรับข้อที่ 8 ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 9 นะคะ นี่ข้อที่ 9 เริ่มมีสัมประสิทธิ์มาตรงนี้ละ ก็คือ 9 นะคะ 9 เป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสอง เราพยายามรวบมันให้เป็นฐานเดียวกัน คือ 9 เนี่ยมันคือ 3 ยกกำลังสอง ทำให้มันเป็นกำลังสองอะทุกตัวเลย นี่ก็ x กำลังสอง อันนี้ลบ ส่วน 1 ตรงนี้ทำเป็นกำลังสองได้เลยก็คือ 1 ยกกำลังสอง 1 คูณ 1 ก็เป็น 1 นะคะ ทีนี้เราก็รวบกันเลยก็เป็น 3x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ก็ลบ 1 ยกกำลังสอง ใช้สูตรนะคะ เราได้แล้วว่าหน้าของเราคือ 3x หลังก็คือ 1 เราก็ใช้สูตรเลยว่าเป็นหน้าบวกหลังนะคะ คูณกับหน้าลบหลัง เนาะสำหรับข้อที่ 9 โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 10 นะคะ เหมือนเดิมเนาะ เราก็ทำในส่วนนี้นะคะ ให้เป็นกำลังสองก็คือ 4 ก็คือ 2 กำลังสอง อันนี้ก็ x กำลังสองลบ 49 ตรงนี้ อะไรที่คูณกัน 2 ตัวแล้วเท่ากับ 49 นั่นก็คือ 7 คูณ 7 นะคะ ก็คือ 7 ยกกำลังสองนั่นเอง ก็รวบหัวรวบหางเลยตรงนี้นะคะ รวบกันได้ นี่นะคะ ก็เป็น 2x ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 7 ยกกำลังสองค่ะ โอเค พอเราอยู่ในรูปของผลต่างยกกำลังสองแล้วนะคะ ก็ได้หน้าแล้วคือ 2x หลังก็คือ 7 ตามสูตรเลยทุกคนก็หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่ 10 นะคะ ส่วน 10 ข้อที่เหลือนะคะ ไปติดตามคลิปถัดไปได้เลยค่ะ